สวัสดีครับ FC ช่องวิถีชีวิตของไทข่า บ้านสกแมวนะครับ ช่วงนี้ก็เนื่องจากว่า ช่องการเลี้ยงไก่ยังติดแดงอยู่นะครับ สร้างรายได้ไม่ได้เนาะ ก็เลยมาเล่นพวกพืชนะครับ วันนี้ก็จะพามาดูน้ำเต้านะครับ น้ำเต้าเซียน น้ำเต้าสวยงามนะครับนี่ กว่าที่เราจะได้น้ำเต้าอย่างนี้ เรามีวิธีการทำอย่างไรนะครับ วันนี้เดี๋ยวบ่าวไทข่าจะมาบอกเทคนิคนะครับ เล็กๆน้อยๆนะครับ ดู กว่าจะได้แบบนี้เนี่ย นะครับ ถ้าเราสังเกตไปทางนี้นะครับ ก็จะเห็น น้ำเต้าของผมนะครับ น้ำเต้าที่ผมปลูกนะครับ แล้วก็ จะมีไม้ ละเกะละกะละโยงละยางระยองระแยงชลบุรีประมาณนี้นะครับ เหตุผลก็คือถ้าเราไม่ทำอย่างนี้นะครับ เถาของน้ำเต้าเนี่ย มันจะไปดึงนะครับนี่ มันจะไปดึง จุกน้ำเต้าลงทำให้น้ำเต้านี่โค้งลง อันนี้ ก็คือไม่ดึงเท่าไหร่ตัวที่ดึงมากๆนะครับ จะโค้งลงแล้วก็สามารถที่จะเจาะเอาเมล็ดออกนั้นยากนะครับ ตัวอย่างที่มันโค้งลงมากๆนะครับ เดี๋ยวจะให้ดู นะครับ คือลักษณะของ เถาน้ำเต้านี่ดึง น้ำเต้าลงนะครับ ที่จริงน้ำเต้าเราจะมี น้ำเต้าแล้วก็คอแล้วก็มีจุกขึ้นมานะครับ อันนี้ที่โค้งลงเนื่องจากว่าเราไม่ดึงขึ้นนะครับ ถ้าดึงขึ้นแล้วน้ำเต้าจะอยู่ประมาณนี้ นะครับนี่ หรือนี่ฮะประมาณนี้เห็นไหม นะครับถ้าเราเปรียบเทียบเห็นไหมครับนี่ ถ้าเราไม่ดึงนะครับ นี่คือไม่ดึงลูกนี้ไม่ดึงคือดึง ทำให้น้ำเต้าเนี่ยสูงขึ้นมาตัวนี้มันจะขึ้นมานะครับ แล้วจะงอยตรงนี้มันจะไม่โค้ง ทีนี้พอน้ำเต้าโตหน่อยนะครับ ถ้าน้ำเต้าห้อยอยู่เนี่ยก็ให้หาอะไรมาลอง นะครับ แต่ธรรมดาปกติน้ำเต้าเมื่อโตขึ้นมันก็จะหนักเมื่อหนักแล้วก็จะลงไปถึงพื้นทำให้พื้นเป็นตัวรองรับ จะทำให้ตัวนี้ใหญ่ขึ้น อันนี้ใหญ่ขึ้นและอันนี้ก็ตรง นะครับ ตามคอนเซปต์ที่เราอยากได้เห็นไหม นี่คือตัวนี้คือถ้าเป็นแบบนี้นะฮะ ถ้าเป็นแบบนี้คือตอนแรกผมปล่อยลงดินก่อนนะครับ เห็นไหมความโค้งมันก็จะ ธรรมดาปล่อยไว้ก็จะโค้ง แต่ที่นี่เราดึงขึ้นมา มันก็ขึ้นได้หน่อยหนึ่งก็ยังดีนะครับ ยังสวย เห็นไหม วิธีการทำคือถ้าเราไม่อยากทำร้านนะครับ ก็ต้องทำแบบนี้เห็นไหมครับ น้ำเต้านี่จะสวยมาก นี่ นะครับนี่ ทั้งหมดนี้คือเป็นน้ำเต้านะครับ เป็นน้ำเต้าที่เราปลูกไว้ที่สวน แล้วก็มีการทำทรงพูดง่ายๆผมพูดเลยนะครับไม่อาย ก็คือเราทำทรงของน้ำเต้านะครับ เนี่ยให้เขาสวยงาม มี FC นะครับที่สั่งเมล็ดพันธุ์น้ำเต้าเรามีเมล็ดพันธุ์น้ำเต้าแบบนี้ให้นะครับ สั่งไปแล้ววิธีการปลูกนะครับ คือปลูกปกตินะครับ แต่มันจะยากตรงที่เราทำทรงนะครับ ไม่ใช่ยากหรอกนะครับ มันจะ คล้ายๆบอกว่า มัน จะทำทรงเนี่ยถ้าเราไม่ทำทรงมันจะงอนะครับ อีกวิธีหนึ่งนะครับ วันนี้บอกเทคนิคนะครับนี่ เห็นไหมครับ ถ้าน้ำเต้าห้อย สังเกตถ้าน้ำเต้าห้อยทีนี้เราทำร้านเห็นไหม พอลงมาไม่มีที่ยึด นะครับ ไม่มีที่ยึดก็จะทำให้ตรงนี้นี่คอด เพราะฉะนั้น ก็หาอะไรมา ลองซะนะครับ ลองแบบนี้เนี่ย ทำแบบนี้นะครับทำให้ตรงนะครับทำให้ตรง เพราะว่าอะไร เพราะว่าถ้าเราไม่ตรงแล้วเนี่ยไอ้ตัวนี้มันก็จะคดอีก นะครับ นี่คืออีกเป็นวิธีหนึ่งนะครับ แล้วทีนี้ถามว่าเมื่อน้ำเต้าแก่ประมาณสักเดือนครึ่งเนี่ยเราก็ปล่อยแบบไหนเดี๋ยวไปดูนะครับ เห็นไหม นี่คือเวลาน้ำเต้า แก่นะครับ ห้อยตอนแรกผมก็พยุงไว้เหมือนลูกเมื่อกี้นะครับ แต่พอน้ำเต้าแก่สีเขาจะออก โทนสีขาวเหลืองๆหม่นๆแล้วอย่างนี้เราปล่อยได้นะครับ เพราะว่า มันหยุดการเจริญเติบโตหมดแล้วนะครับ ตรงนี้ก็หยุดตรงนี้ก็หยุดอะไรหยุดหมดแล้ววางไว้บนพื้นก็ไม่คดไม่โงนะครับ ตรงนี้แข็งตัวหมดแล้วนะครับ รออายุในการเก็บเกี่ยวเท่านั้นเองนะครับ นะครับ ยืนตรงนั้นแหละ ก็ทีนี้นะครับ เดี๋ยวจะมาให้มาดู อัตราการงอกของเมล็ดพันธุ์ที่ผมส่งให้ FC นะครับ นี่คืออัตราการงอกเห็นไหมครับ การปลูกไม่ยุ่งยากนะครับ ผมก็หว่านแล้วก็เอาพวกไอ้ขุยมะพร้าวเนี่ยมากลบ แล้วก็ ให้น้ำเห็นไหมครับ อัตราการงอก บางท่านได้ไปอาจจะบอกว่าไม่งอกนะครับ แต่ผมบอกเลยว่าอัตราการงอกของเมล็ดพันธุ์ที่ผมให้ไป นะครับ FC ไม่ต้องห่วงสวยงามนะครับ ก็ วิธีการปลูกนะครับไอ้เจ้านี้เนี่ย ชอบปุ๋ยชอบ นะครับ พวก ปุ๋ยเคมีก็ชอบ ปุ๋ยคอกเขาก็ชอบนะครับ ผมเลย ลองปลูกใส่โคนทุเรียนนะครับ เนี่ยปลูกใส่โคนทุเรียน ถามว่า น้ำเต้าใหญ่ไหม ก็ดูลูกที่ผมอุ้มอยู่นะครับ แล้วก็ทางนี้เห็นไหมครับน้ำเต้าเนี่ย ไซส์ใหญ่ใหญ่ๆนะครับ ไซส์ใหญ่ๆนะครับไซส์เล็กนะฮะ นี่ฮะถ้าเราไม่ดึงขึ้นเห็นไหมครับตรงนี้มันก็จะหายนะครับ นี่ บางท่านถามว่านะครับบางท่านถามผมว่าแล้ว น้ำเต้าบ่าวนิดมีกี่สายพันธุ์ผมปลูกตอนนี้นะครับจริงๆผมมีอยู่4สายพันธุ์คือเล็กกลางใหญ่และก็ไซส์จิ๋วนะครับเป็นน้ำเต้าเซียนทั้งหมด เมล็ดพันธุ์มีทุกพันธุ์นะครับ FC สั่งได้นะครับมีเก็บปลายทางนะครับก็ FC สั่งมานะครับ ID Line 0891481346 ท่านขุนโศกแมวนะครับทักเข้ามา สำหรับลูกแห้งแบบนี้นะครับเราก็มีนะครับส่งให้ FC บางคนบางท่านจะเอาลูกแก่แล้วพอดีส่งก็ส่งให้ได้บางท่านต้องการไป DIY นะครับโดยใช้ลูกแบบนี้ก็สั่งมานะครับผมก็จะมีน้ำเต้าให้เลือกพอเลือกเสร็จแล้วค่อยส่งให้นะครับนะโอเค นี่ ถามว่าน้ำเต้าตรงนี้ กี่เมล็ดนะครับก็เมล็ดเดียวนะครับน้ำเต้านี่จะให้ลูกอยู่ประมาณ3ชุดนะครับ3ชุด ถ้าเราทำดีๆ3ชุดนะครับดู นี่ฮะดูน้ำเต้าที่ผมทำไว้โอ้โห นะครับใช้ไม้ขัดกัน ทำให้มัน ยกตัวแต่พอน้องเขาหนักเขาก็จะ หย่อนลงไปเอาดินเนี่ยเป็นตัวค้ำ นะครับเป็นตัวค้ำดูนี่ อย่างนี้เนี่ย นะครับแล้วก็จัดทรงเขาหน่อยนะครับจัดทรงเขาหน่อยให้ตรงนี้มันตรง จัดทรงเขานะครับดู น้ำเต้าใกล้จะแก่แล้วสวยงามนะครับ โอเคนะครับผมสำหรับคลิปนี้ ก็มาแนะนำการทำน้ำเต้าเซียนนะครับปลูกยังไงให้สวยวิธีเราไม่ฟิกไม่ตายตัวอยู่ที่ความคิดของคนว่าจะทำอย่างไรแต่ก็ให้ดูคลิปผมเป็นแนวทางว่า ผมทำอย่างนี้อย่างนี้ได้ออกมาเป็นแบบนี้ไม่ทำอย่างนี้ได้อย่างนี้ นะครับส่วนคลิปหน้าจะเป็นการ แช่น้ำเต้าเอาเมล็ดน้ำเต้าออกหรืออย่างไรนี่เดี๋ยวเขาเรียกว่าเดี๋ยวจะทำให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะครับ ข้างในนะครับมีเมล็ด นะครับ สามารถที่จะเอาไปปลูกต่อไปพัฒนาต่อได้นะครับผมสำหรับคลิปนี้บ่าวนิดก็ขอเอาไว้เพียงเท่านี้สวัสดีครับ